อ่ะไปต่างประเทศกันเนาะ
ไปดูสถานการณ์ต่างประเทศกันบ้างครับ อิสราเอลตอนนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหดุเดือด ล่าสุดอิสราเอลเนี่ยถล่มใจกลางกรุงเบรุตของเลบานอนมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากครับ กองทัพอิสราเอลเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศใจกลางกรุงเบรุตเมืองหลวงของเลบานอน เมื่อเช้ามืดวันนี้เลย สาม ตุลาคม มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หก คน บาดเจ็บอีก เจ็ด คน หลังการสู้รบตามแนวชายแดนระหว่างทหารอิสราเอลกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ทำให้ฝ่ายอิสราเอลเนี่ยสูญเสียหนักสุดในรอบ หนึ่ง ปีที่ผ่านมา แหล่งข่าวระบุว่าปฏิบัติการของอิสราเอลในครั้งนี้มุ่งโจมตีเป้าหมายทางอาคารหลายแห่งในย่านบาซูราซึ่งเป็นย่านใจกลางเมือง และเป้าหมายบางแห่งก็ถูกถล่มก็อยู่ใกล้ๆกับอาคารรัฐสภาของเลบานอน ก็คือห่างไปเพียงไม่กี่ร้อยเมตรครับ ขณะที่เที่ยวบินเช่าเหมาลำที่นำพลเมืองของอังกฤษเนี่ยออกจากเลบานอนก็ได้เดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติเบอร์มิงแฮมแล้ว ซึ่งประเทศอังกฤษเองเนี่ยก็มีแผนจัดเที่ยวบินเพิ่มอีก เพื่อนำพลเรือนออกจากเลบานอนไปการเร่งด่วนครับ นอกจากนั้นครับกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ เนี่ยก็ระบุว่าทหารอิสราเอล แปด นายเสียชีวิตในการสู้รบกับกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ในเลบานอน ซึ่งเป็นการสูญเสียครั้งแรกหลังกองทัพอิสราเอลเริ่มปฏิบัติการภาคพื้นโดยบุกเข้าไปในเลบานอน แถลงการของ ไอ ดี เอฟ เนี่ยระบุว่าทหารที่ได้รับการสนับสนุนจากเครื่องบินได้กำจัดผู้ก่อการร้ายแล้วก็รื้อถอนโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้ายด้วยอาวุธนำวิถีที่แม่นยำและการโจมตีระยะไกลในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนหลายแห่ง ต่อมาครับ ไอ ดี เอฟ เนี่ยก็ประกาศว่ามีทหารเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ แปด นาย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน่วยคอมมานโดจากหน่วยลาดตระเวนทั้ง อีกอส ทั้งโกลานี โดยมีรายงานว่ากลุ่มฮิสบอลเลาะห์ได้ซุ่มโจมตีทหาร แปด นาย ส่วนอีก สอง นายเนี่ยเสียชีวิตจากการถูกยิงด้วยปืนครก ฮิสบอลเลาะห์ระบุว่านักรบหลายสิบนายได้ยิงขีปนาวุธต่อต้านรถถังใส่กองกำลังคอมมานโดของอิสราเอลก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บหลายสิบนาย ระหว่างการประท้วงในช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ สอง ตุลาคม ที่หมู่บ้านชายแดนแห่งหนึ่ง แล้วก็ยังอ้างด้วยว่าทหารจำนวนหนึ่งถูกโจมตีด้วยระเบิดและปืนในเขตชานเมืองคาฟกิลา ซึ่งก็ยังมีรถถังอิสราเอลอีก สาม คนที่อยู่ในนั้นเนี่ยถูกขีปนาวุธทำลายใกล้กับมารูนอารัส นายเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลก็ออกมายกย่อง ทหารที่เสียชีวิตทั้ง
אזרחי ישראל,
แปดนาย
דבריי אני שולח תנחומים
บอกว่าพวกเขาเนี่ยเสีย ชีวิตท่ามกลาง
למשפחות נרצחי הפיגוע הנפשע ביפו.
สงครามอันดุเดือดกับ
ואיחולי
แกนแห่งความชั่วร้ายของอิหร่าน ซึ่งพยายามทำลายร้างอิสราเอล เนทันยาฮูบอกว่าสิ่งนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นอีกครับ เพราะว่าเราจะยืนหยัดร่วมกัน และด้วยความช่วยเหลือของพระเจ้า เราจะชนะไปด้วยกัน พร้อมกับยืนกรานว่าการโจมตีภาคพื้นดินในเลบานอนเนี่ย จะให้ขีดความสามารถของกลุ่ม ฮิสบอลเลาะห์ลดลงเขาต้องการแบบนั้น และเขาก็จะผลักดันนักสู้ของกลุ่มให้ล่าถอยไป
ค่ะ
ซึ่งจะทำให้ชาวอิสราเอลราวๆ หกหมื่น คนเนี่ยสามารถกลับบ้านทางตอนเหนือของอิสราเอลได้ในที่สุดครับ
อืมนี่แหละค่ะก็เป็นสถานการณ์ที่อัปเดตกันแต่ทีนี้
อืม
เรามีโอกาสได้พูดคุยกับคุณเอกจักรภพเพ็ญแขนะคะแล้วก็คุณเอกจักรภพเพ็ญแขเนี่ยก็ติดตามเรื่องนี้อยู่ในในรอบรอบๆบ้านเราในเรื่องของต่างประเทศนะคะในมุมหัวข้อของการมีอยู่ของรัฐอิสราเอลเดี๋ยวไปฟังมุมมองจากคุณจักรภพเพ็ญแขในฐานะอดีตโฆษกรัฐบาลด้วยค่ะ
ครับ อืม
ครับ
การเผชิญหน้ากันระหว่างอิสราเอลนะคะกับ
อืม
อิหร่านเนี่ยเอ๊ะแบบนี้ก็จะทำให้นำไปสู่การลุกลามหรือว่าเกิดสงครามครั้งใหญ่ขึ้นอีกหรือเปล่าแล้วเราในฐานะประเทศไทยเราจะต้องวางตัวยังไงท่ามกลางความขัดแย้งนี้จริงเราก็มีแรงงานไทยของเราอยู่ที่อิสราเอลด้วยไงคะพี่
เออ มีมีในหลายประเทศครับเอ่อเราไม่ได้รายงาน
ค่ะ
เอ่อแรงงานที่อยู่ในประเทศอื่น
ค่ะ
จริงๆเป็นแรงงานไทยอยู่ในประเทศ อาหรับที่อยู่รอบข้างทั้งหมดนะ
อ่า
มีในจอร์แดน มีในซาอุดิอาระเบีย
ค่ะพี่
มีในอียิปต์
ค่ะ
อียิปต์เลบานอนเนี่ยมีนักศึกษาเยอะด้วยนะฮะ แต่เราไม่ค่อยได้รวมถึงท่านเหล่านี้
อืม
ซึ่งสำคัญต้องรวม
ค่ะ
ผมคิดว่าเหตุการณ์ขณะนี้เนี่ยมาถึงคู่มวยหลักละก็คืออิหร่านกับอิสราเอล นะฮะ เมื่อก่อนนี้ก็เป็นคู่มวยนี่แหละ แต่เขาหลบอยู่หลังมหาอำนาจอีกทีหนึ่งเช่นอิหร่านอาจจะหลบอยู่หลังรัสเซีย อิสราเอลอาจจะหลบอยู่หลังสหรัฐอเมริกา นานๆทีสงครามเย็นก็กลายเป็นสงครามร้อนคือฉะกันโดยตรง แต่ปัญหาคราวนี้เนี่ยมันคืออย่างนี้ คำสำคัญของเรื่องความขัดแย้งล่าสุดเนี่ย คือคำว่าการมีอยู่ของรัฐอิสราเอล
อ่า
หรือรัฐยิว อิหร่านไม่ได้ต้องการจะแค่ยิงจรวดเพื่อให้คนอิสราเอลตาย หรือโต้ตอบการที่อิสราเอลเข้าไปฆ่าหัวหน้าฮิสบอลเลาะห์เท่านั้น แต่อิหร่านต้องการให้รัฐอิสราเอลหมดไปจากแผนที่โลก
ค่ะ อืม นั่นคือสิ่งที่
นั่นคือสิ่งที่อิหร่านประกาศ
อิหร่านต้องการ
เพราะนั้นเมื่อประเทศหนึ่งประกาศว่าฉันจะให้เธอสูญพันธุ์ไปจากโลก ให้เธอหลุดจากแผนที่โลก อีกฝ่ายต้องทำอะไรบ้างล่ะ เพราะนั้นความรุนแรงการต่อสู้มันมาถึงจุดที่เรียกว่า ขั้น ถ้าใช้คำโบราณขั้นอุกฤษ อันนี้มันมันมันเกินกว่าวิกฤตอีกมันเป็นขั้นอุกฤษละ แต่ขณะเดียวกัน ทุกคนก็รู้ดีว่าถ้าหากปล่อยให้สองชาตินี้ ระเบิดเข้าใส่กันตลอดเวลา มันจะกระเทือนต่อ ระเบียบระหว่างประเทศทั้งหมดรวมทั้งการค้า อย่าลืมนะครับว่าแค่กลุ่มฮูตีของอิหร่านเนี่ยไปช่วยกลุ่มกบฏในเยเมนเนี่ยอย่าเรียกกลุ่มกบฏเลยเอาว่ากลุ่มต่อต้านรัฐบาลในเยเมนเนี่ยรบอยู่ตรงทะเลแดง ก็กระเทือนเส้นทาง maritime หรือพาณิชย์นาวีเนี่ย เกือบสองในสามนะ โชคดีว่าตอนนี้เขาไปทำใหม่ผ่านแลนกู้ภพใต้แอฟริกาก็เลยช่วยผ่อนไปได้แต่เพิ่มเพิ่มทุนแต่น้อยกว่าที่จะเสี่ยงเรือล่มหรือถูกจับหรือถูกโจรสลัดขึ้นแต่ขณะเดียวกันจะให้เราหยุดตกตะลึงมองดูเขา โดยไม่ทำอะไรของเราเอง ให้เกิดประโยชน์ในภาวะนั้นผมคิดว่า มันก็ขาวเกินไป
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นระหว่างที่เราติดตามทางนู้นเราก็ทำตรงนี้ไปด้วยถามว่าจะนานไหมผมคิดว่า ไม่น่าจะนานเอาจะพูดอย่างนี้คือคือที่ถามว่าที่ที่อธิบายว่าจะนานไม่นานก็เพราะว่าถ้ามันขึ้นมาถึงระดับนี้กันแล้ว แล้วมันไม่ยกระดับสงครามขึ้นไปก็แปลว่ามันเท่ากับยกระดับความอดกลั้นแต่ละฝ่ายขึ้นมาระดับสูงขึ้น
เดี๋ยวรอติดตามคลิปเต็มๆในรายการเอื้อยทอล์กนะคะนี่บางช่วงบางตอนนะคะ
ครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube มติชนทีวีด้วยนะครับ